ในเรื่องเกมของ Minecraft นะครับก็จะมาเล่นเซิร์ฟไทยกันครับ นี่ครับเซิร์ฟนี้ อ้าวเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ หาเขาก่อน เอ๊ะมาแล้ว
หนูไม่พูดนะ บางครั้งก็หนูจะอยู่กับลูกหนูจะตายความลูกหนู
เขากำลังสร้างบ้าน
หนูจะไม่อยากจะอยู่หนูจะเอาหนูไม่มีกำลังใจแล้ว หนูวางว่าลูกหนูอายุ 18แล้วแล้วก็ลูกหนูจะเรียนจบแล้วหนูคิดแบบตายนะนิดหน่อยเป็นลูกหนูก็เป็นคนดี
โอ้ติด โอเค ที่จริงเดี๋ยวผมจะพิมพ์ใหม่
แต่ก็เชื่อความ
ล่าสุดค่ะช่วงสายเมื่อวานนี้ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจับกุมตัวพ่อเลี้ยงรายนี้ได้แล้วนะคะขณะกำลังหลบหนีข้ามพรมแดนไทยเมียนมากลับไปยังจังหวัดเมียวดีค่ะก็มีการส่งตัวให้กับสถานีตำรวจภูธรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ค่ะ
ครับไปต่อกันที่เหตุทะเลาะวิวาทนะครับจนทำให้ทางพนักงานขับรถทัวร์ของบริษัทแห่งหนึ่งนั้นถูกแทงเสียชีวิตอยู่ภายในอู่รถซอยรามอินทรา 14 นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมี
ฆ่ากันแต่เนาะคน
จะมีคนเข้ามา
ปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับโดยทางตำรวจนครบาลโคกครามเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมนามวังขุนทศครับอายุ
อะไรเนี่ย
43 ปีอยู่ในสภาพถูกแทงที่ใต้ราวนมซ้าย1 แผลนะครับนอกจากนี้พบร่องรอยการต่อสู้และก็คราบเลือดบริเวณข้างรถทัวร์เป็นจำนวนมากสอบถามเพื่อนร่วมงานครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั้นขับรถทัวร์กลับจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาถึงกรุงเทพมหานครช่วงเย็นวานนี้โดยนำรถมาจอดเอาไว้ที่บริเวณหน้าบริษัททัวร์ครับจากนั้นได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะกันก่อนจะพบว่าผู้ตายนั้นถูกแทงเสียชีวิตแล้วเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นพนักงานขับรถด้วยกันเนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีปากเสียงกับผู้ตายเรื่องที่จอดรถซึ่งหลังก่อเหตุนะครับผู้ต้องสงสัยได้หลบหนีไปขณะนี้ทางตำรวจกำลังเร่งสอบสวนผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงนะครับ
เพิ่มพลัง ตื่นเช้ามาเพิ่มพลัง
ค่ะเหตุการณ์ต่อไปก็เป็นเรื่องของการแทงกันจนเสียชีวิตนะคะตำรวจลำปางก็ไปรวบตัวสาวทอมที่ใช้มีดทั้งแทงแล้วก็ฟันแฟนสาวของตัวเองจนเสียชีวิตสาเหตุเกิดจากทะเลาะวิวาทกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างระแวงกันเองนะคะว่าจะไปมีแฟนใหม่เป็นผู้ชายค่ะโดยคดีนี้ตำรวจสภ.บ้านเสด็จอำเภอเมืองลำปางก็คุมตัวนางสาวสาวิตรีลาภเครืออายุ 30 ปีชาวจังหวัดลำปางเป็นผู้ต้องหาที่ใช้มีดฆ่าเพื่อนสาวอายุ 25 ปีเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าวานนี้โดยมีผู้พบศพอยู่บนถนนในหมู่บ้านสภาพนอนจมกองเลือดจากบาดแผลถูกมีดแทงที่ลำคอแล้วก็ฟันที่แขนแล้วก็ร่างกายเป็นแผลฉกรรจ์หลายแห่งหลังเกิดเหตุตำรวจได้ติดตามจัผู้ต้องหาได้ขณะหลบซ่อนไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ
กินอะ
กินมาม่าผัด
ค่ะ ในการสอบสวนนางสาวสาวิตรีนั้นก็รับสารภาพนะคะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงค่ะโดยตัวเองนั้นมีลักษณะเป็นสาวทอมคบหากับผู้ตายในลักษณะหญิงรักหญิงมานานกว่า8
กินมาม่าผัด กินมาม่าผัด
ปีที่ผ่านมาก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้งเรื่องผู้ตายมักจะหึงหวงระแวงว่าตนเองจะไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายจนอาจตั้งครรภ์จนกระทั่งเช้าวันเกิดเหตุก็พากันออกไปซื้อที่ตรวจครรภ์จากร้านสะดวกซื้อเพื่อจะมาตรวจยืนยันความบริสุทธิ์ใจแต่พอกลับถึงบ้านด้วยความเครียดค่ะตัวเองก็เอาสุรามานั่งดื่มและปรากฏว่าไม่นานก็มีปากเสียงทะเลาะกันอีกด้วยความโมโหจึงหยิบมีดที่วางอยู่ข้างตัวระดมทั้งฟันและก็แทงแฟนสาวจนเสียชีวิตค่ะ
ฟันที่ไหน ฟันแล้วน้องหัวป้องนี่ ฟันที่ไหนฟันก่อนฟันโดนที่ไหน โดนแขน แขนซ้าย น้องหัวแขนไหนเอาฟันไปเลย ฟันโดนแขนนั่นยังไงครับ เอาฟันไปเรื่อยๆฟันมัน ฟันไหนฟันไหนฟันแขนมันยกลงมา ป้องกันดึงมีดกัน
ผู้ต้องหาให้การนะคะบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยไปยุ่งกับผู้ชายแต่อ้างเขาว่าผู้ตายนั้นน่าจะไปมีสัมพันธ์กับผู้ชายอื่นแล้วก็เอามาเป็นข้ออ้างขอเลิกคบกันจนนำไปสู่ปัญหาทะเลาะวิวาทรุนแรงนะคะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนางสาวสาวิตรีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยค่ะ
ครับไปต่อกันที่พฤติกรรมของพนักงานขายบริษัทน้ำอัดลมแห่งหนึ่งนะฮะที่ไม่มีเงินในการไปจ่ายค่าผ่อนรถของตัวเองนะครับก็เลยทำทีนะฮะไปแจ้งความเท็จบอกตำรวจว่าบริษัทนั้นถูกจี้ชิงเงินไป 30,000 บาทเพื่อหวังจะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปจ่ายค่าผ่อนรถนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยรุ่งสางอำเภอเมืองชลบุรีครับขณะที่ตำรวจภูธรเสม็ดนั้นนำกำลังไปพร้อมกับนายวิกฤต 19 ปีเป็นพนักงานขายของบริษัทน้ำอัดลมที่ชลบุรีนะครับในฐานะผู้เสียหายหลังจากที่ไปแจ้งความบอกว่าถูกคนร้ายนั้นชิงทรัพย์ไปเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 30,000 บาทก็เลยพากันไปที่เกิดเหตุตามที่กล่าวอ้างนะครับบอกว่ามีคนร้ายหนึ่งคนเข้ามาในรถใช้ปืนจี้บังคับชิงเงินสดในกระเป๋าเป้ก่อนจะมีพวกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มารับแล้วก็หลบหนีไปตำรวจก็เลยเข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะทางนายวิกฤตเองก็พาตำรวจชี้จุดต่างๆนะครับจากนั้นเนี่ยตำรวจเชิญตัวนายวิกฤตไปสอบปากคำที่สน.อีกครั้งหนึ่งครับเพราะพบว่าคำให้การมีพิรุธโดยเฉพาะเรื่องเงินที่ใส่ไว้ในกระเป๋าเป้นะครับแต่ว่าคนร้ายจี้ชิงเงินโดยไม่เอากระเป๋าเป้ใส่เงินไปด้วยเมื่อเค้นสอบหนักเข้าเนี่ยสุดท้ายปรากฏว่านายวิกฤตยอมรับสารภาพครับบอกว่ากุเรื่องขึ้นมาไม่ได้ถูกจี้ชิงทรัพย์นะครับหวังจะเอาหลักฐานใบแจ้งความเนี่ยไปยื่นกับบริษัทเพื่อจะยักยอกเงิน
ลืมพูดนะครับ
30,000 บาทไปจ่ายค่าผ่อนรถครับ
เงิน18,000จะเป็นเงินค่าอะไร
เป็นเงินค่าสินค้าครับ
เงินค่าสินค้าที่ VP เก็บมา
ใช่ครับ
นะครับเป็นเงินที่ต้องนำส่งบริษัท
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไปใช้ก่อนแล้วเอาไปจ่ายค่าอะไรนะครับ
ค่างวดรถครับ
กี่งวดทั้งหมดกี่งวด
ทั้งหมด3 งวดครับ
3 งวดเป็นเงิน
จำนวนทั้งหมด18,000ครับ
18,000แต่มาแจ้งความว่าโดนคนร้าย
โอ้ย
ชิงทรัพย์ไปกี่บาท
ประมาณ30,000
30,000 กว่าบาทเพื่อ
สามเดือนเก่ากัน
เพื่อที่ ก็ แจ้งไปแบบ
ลืม
ที่เหลือไว้อะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งตำรวจนะครับช่วยควบคุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จขณะที่ทางบริษัทต้นสังกัดเองนะฮะก็จะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาดูข่าวที่วันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับนะคะกับกรณีบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ถูกตำรวจญี่ปุ่นจับในข้อหาพกพาอาวุธปืนเข้าสนามบินความคืบหน้าล่าสุดของคดีอัยการญี่ปุ่นสั่งไม่ฟ้องและปล่อยตัวแล้วอีกสักครู่ติดตามค่ะ
Ford Ranger ใหม่ แกร่งเพื่อทุกความสำเร็จ พิสูจน์ความแกร่ง 18-19 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และโชว์รูม
ฮอดแล้วบ่ เอ้าฮอดสายบ่
สตาร์ทั่วดื่ม
7 7 โมงแล้วเลยถามว่าว่า
สตาร์ ผสม
ก็พอดีแหล้วกัน ก็พอดีบ่ได้ท่ากันโดน
คุณก็มีสิทธิ์ไปเยอรมันกับชมได้แค่ซื้อบูชเชอร์กดดอกจัน774ดอกจัน1ดอกจันตามด้วยรหัสใบเสร็จสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลุ้นทริปบูชเชอร์อร่อยลัดฟ้าพาเที่ยวเยอรมันปี
เนาะ เออ ไปส่งเอ็ม
2 วันนี้ถึง 14 สิงหาคมนี้รีบซื้อรีบส่งนะคะ
เฮ้ย คู่เราเลยอ่ะ
ยังไงอะ
ไอหยกไง
ไม่ทุบบอก
เข้าดีแฮปปี้เล่นเฟซไลน์ฟรีโทรฟรี
รถเป็นถามดูซื่อๆว่าหอดแล้ว
สมาร์ทโฟนใหม่
มันคือมันก่อนเอิ้นเขา
โอ้
เอารถมันบ่ลงมันจะหน่วย
ใครทำวะ
โอเค
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยว
อีอาอีอาอี
อ๋อ
อาที่ขนาด ไปบ้านเมื่อบ้าน
ชิปเป่งแล้วไงกู
เบิก
เนี่ยไอ้ใครทำวะเนี่ย
อยู่ ดีว่าเขาแบบบอกหมายถึงว่านะ
เออ
เออว่าไปกันหาบอกกันนี้เป็นยังไง
แสงสว่าง
อะไรถาม
คือโอกาสสร้างรายได้ที่มากขึ้น
สายที่เป็นสายเลย 6 โมงกว่า
PEA ชุมชนประมง ส่งเสริมชาวประมงไทยไป LED ลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง มีเงินเหลือสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งวันนี้และอนาคต PEA LED แสงสว่างแห่งความมั่งมีที่ยั่งยืน
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน
เออ ถ้าจะสายกว่านี้แม่นบ่
ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บ่ผู้ใดซื้อก่อนก็เลยเลื่อนมาตัวนี้แม่นบ่
รสดีคัดเนื้อหมูชั้นดีปรุงรสอย่างดีใส่จานไหนก็อร่อย
ก็เลยเอิ้นชื่อบ่
ใส่ชุดแบบนี้เฮ็ดหน้ามันสิดี เจ้าใส่ปุ๋ยอีหยังล่ะ ปุ๋ยหยังอ่ะก็คือกันแหละ
อืม
คือกันมองใดเบิ่งหน้าข่อยแน่
ปุ๋ยตรากระต่ายเสียใสรับประกันคุณภาพเจ๊
การดูแลตัวเองให้สิ่งดีๆเสมอ เมจิไฮโปรตีนโปรตีนสูง
โอเค
สูตรเวย์
วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปก่อนนะ ก็ อยากเล่นเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปจดพิมพ์เอานะครับ วันนี้จบคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย เซิร์ฟไทยอ่ะ